คุณผู้ชมค่ะใกล้จะออกอากาศให้คุณผู้ชมได้รับชมกันแล้วนะคะสำหรับละครเรื่องคุณหนูฉันทนา ซึ่งได้พระนางสามคู่สามรสมาประกบกันนั่นก็คือต่ายโดนัท โอกิก และแอนนี่ Aof ในวันนี้ มีพี่ๆนักข่าวมาขอถ่ายรูปซึ่งพระนางก็ให้ความร่วมมือกับพี่ๆนักข่าวเป็นอย่างดี เฮ้ยตายตายในการถ่ายไปเก่าไปเนี่ยนะ แต่ถ้าโทษนะคะต่ายไม่ทราบว่าอาบน้ำครั้งสุดท้ายเนี่ยเมื่อไหร่ล่ะคะเนาะ
คันคันคัน เมื่อคันก็ต้องเกาเกาเกา
คุณผู้ชมคะในขณะที่พระนางกำลังขันเอ่ยแอะกำลังถ่ายรูปกันอยู่อย่างเมามันในอีกฟากฝั่งหนึ่งก็กำลังคลึกครื้นรื่นเริงด้วยเสียงเพลง
เป็นสารคุณภาพความรักเรื่องความรัก แต่จะมีหลายอย่างว่าละอองพุทธขับยกร้องต้องแม่ตากบเป็นบนเขาหน้าฟังครับขอร้องสดับและที่เคารพ คือบอกว่าสามระยะตากบ
เออเออร้องเพลงถ่านไฟฉายตรากบเนี่ยนะ แอบพี่คะ พี่ช่างเลือกเพลงได้เก่า แก่ สมตัวจริงจริง คุณผู้ชมค่ะในขณะที่สองหนุ่ม แอะใหญ่ๆกำลังเพลิดเพลินอยู่กับการร้องเพลง เก่ามาก ในอีกฟากฝั่งหนึ่งนักแสดงคนอื่นกำลังง่วนอยู่กับการซ้อมบทของตนเอง แอะ เออ เออแม่แม่โอมคะได้ข่าวว่าเรื่องนี้รับบทเป็นสาวชายแต่โพสท่าซะ เออเออ
นึกถึงตอนใส่บิกินี่แล้วก็นั่งริมสระ
โอ้ยตายตายที่แท้ก็กำลังรำลึกถึงสมัยสาวๆเลยเนี่ย แอะมามาแม่คะ มันผ่านมาเกือบจะร้อยปีแล้ว ยังอุตส่าห์จำได้อีกเหรอคะแม่แอะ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 
ไอ้เธอมันคือหน้าแมวยั่วสวา ไอ้เธอมันคือปีศาจเซ็กซี่